สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้ผมพาเจ้าก้านยาว มาขุดตอไม้ต้นไม้ มีแต่แบบบิ๊กบิ๊ก โอ้โห ดูนี่ ต้นมะขามไม่รู้กี่สิบปีแล้ว เจ้าของจะทำการสร้างบ้านตรงนี้ไง ผมเอาดินมาถมให้แล้ว แต่มันติดตรงต้นมะขามนี่แหละ ผมบอกว่าห้ามตัดต่ำนะ ห้ามตัดต่ำนะ ให้มันมีอย่างเงี้ยแหละ มันจะได้มีแรงผลัก ถ้ามีแต่ตอเนี่ยยาก แต่ถ้ามีลำต้นอย่างเงี้ย มันก็จะมีแรงผลักอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าต้นมะขามใหญ่ๆแล้วนะ นี่ ต้นตะค่านี่ ไม้มะค่านี่ โอ้โห แต่ยังดีที่ว่ามีลำต้น แล้วมีอีกตอหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย อยู่ใน ดินถมนี่อีกตอหนึ่ง อ่ะ ก่อนอื่นก็ต้องแซะนะ แซะก่อน กระแซะกระแซะก่อน นี่ ดูเอาดิ โอ้โห ดีนะที่มันมีลำต้นไว้ให้ ถ้าไม่มีลำต้นนะโอ้โห งานเข้าเลยเจ้าก้านยาว ดีๆหน่อยนะ อย่างงัด รุนแรงนะ อาร์มเรายิ่งมี นั่นอยู่ อาร์มเรามีประสบการณ์มาแล้ว นี่ดามก็แล้วหุ้มมาแล้วนี่ อ่ะอย่างอื่นต้องแซะก่อนนะครับ โอ้โห ยืนบนคอนกรีตเขาเลย ดูเอา ลากจะตัดขาดไหม <laughs> แข็งอย่างนี้ โอ้ ดูก่อนอื่นต้องตัดรากมันก่อนครับ โอ้ แล้วฟันหักนะ อ่ะ เอากิ่งออกไม้ก่อน กิ่งไม้ออกก่อน เกะกะ โอ้โห ไม่ขยื่นเลย นี่ ถ้าโคนมันไม่ขยื่นเราต้องขยับมาตรงปลายมันนะ ดีว่ามันห่างคอนกรีต ถ้ามันชิดคอนกรีตนี่ ผมไม่กล้านะ กลัวคอนกรีตเขาพัง กลัวรากมันจะช้อนเข้าไปในใต้คอนกรีต ดีมันห่างออกมา2 เมตร เอ้า จะดันเลยเลย เฮ้ย โอ้โห ไม่ขยื่นเลย ไม่กระดุกกระดิกเลย อย่าฝัน อย่าฝันเซเตอร์ อย่าใจเย็น หาเหลี่ยมก่อน หาเหลี่ยมก่อน อ่ะ ขึ้นมาข้างบนแล้วเจ้าก้านยาว อยู่คอนกรีตไม่ได้มันถูเดี๋ยวคอนกรีตก็จะพัง ต้นมะขามครับ หลายสิบปีเลย ต้นเดียวก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย ดูดูดูโอ้โหรากมัน โอ้โหรากมันนี่ยังกับน่อง ใหญ่จริงๆ อ่ะตัดรากให้ออกหมดก่อน ต้องตัดรากให้ออกก่อนหมดนะฮะรอบๆ นี่แข็งนี่ถ้าแข็งปุ๊บต้องขยับออกไปครับ โอ้โหขนาดออกจากลำต้นไปเมตร2 เมตรแล้วยังแข็งอยู่เลย โอ้ตัดเลยนะขาดเลยไหม ค่อยๆแซะเอาครับใจเย็นๆ โอ้โอ้โอ้ตูดกระดกเลย ขาดไหม โอ้โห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 ลาก นี่ต้องเอาให้รอบๆก่อนนะครับ แล้วค่อย ดันลงเอาดีที่มันมีลำต้นไง ถ้าไม่มีลำต้นด้วยโอ้โห งานเข้ายากเลย โอ้โอ้ นี่ฮะขาดไปแล้วครับฝั่งซ้ายนี่ขาดไปแล้ว อ่ะขยับออกไปฮะ ในเมื่อโคนมันรากมันใหญ่ก็ต้องออกไปข้างนอกหน่อยขยับออกหน่อย โอ้ เหนียวจริงๆดูดิอ่ะ ไกลแล้วไกลจะขาดแล้ว ไม่ขาดไม่ขาด โอ้โหต้นเดียวล่อไปใช้เวลานานเหมือนกันเนี่ย3 ต้นแล้วคิดดูเอาโอ้โห มีแต่รุ่นเท่าเดียวกันหมดเลย นี่ต้องค่อยๆแซะครับ เดี๋ยวลากมันก็ขาดไปเองนี่ค่อยๆคูดไป โอ้โหดึงลาก อ้าวทำไม จะดันเลยเลยดู มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเทเต้ ยังอีก ต้องแซะอีก ไม่กระดุกกระดิกเลย นี่มันเหลือฝั่งนี้แหละ ลากมันอยู่ฝั่งนี้อยู่ โอ้โห ได้ยินเสียงมุงกีขูดกับลาก แล้วเจ้าของบอกว่าลากมันลอยแล้วลากมันลอยแล้วมันลอยจริงอยู่แต่ข้างล่างมันก็ยังมีอยู่เนาะ ข้างบนมันลอยข้างล่างก็มีอยู่ อ่ะแซะจะรอบอยู่แล้วนะ โอ้โหจะเอาเลยเลย ฮึบ ฮึบ นี่ขนาดมีลำต้นยังไม่ออกอีกอะ <laughs> แซะอีกแซะอีก โอ้ นี่ถ้าไม่เหลือลำต้นไว้ให้เดี๋ยวโหเป็นงานยากเลยดีที่มีลำต้นดันยังไม่ค่อยจะออกเลยนี่ ต้องแซะอีกครับแซะอีก อ่ะ ตัดรอบด้านแล้ว ดูดิรอบนี้จะออกไหม ถ้าไม่ออกก็ต้องมาเอาทางด้านนี้หน่อยทางด้านขวาหน่อย อ่ะดูครับจะออกไหม ฮึบฮึบโอ้โหโอ้โห ไม่กระดุกกระดิกเลย โอ้ ยากแท้ ไม่รู้กี่สิบปีเลยต้นนี้ยังต้องมาเอาทางนี้อีกครับนี่ทางด้านขวานี่เดี๋ยวให้ แซะทางด้านขวานี่ก่อนให้รากมันขาดรอบๆก่อนฮะ นี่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 เห็นไหมผมว่าฝั่งนี้แหละมันยังติดฝั่งนี้แหละรากอ่ะ โอ้โหสะเทือนแล้วครับรากออกแล้วนี่ นี่ มันติดรากนี้หรือเปล่าเมื่อกี้นี้ เอาจะเอาเลยเหรอ โอ้ โอ้ ไม่ได้ครับยังไม่ได้ สงสัยจะโดนรากไอ้ รากแก้วแน่ๆเลยข้างล่าง อ้าวลองดู โอ้โหโอ้โห โอ้โห ขยื่นอยู่ แต่ขยื่นน้อยๆนี่มันติดฝั่งนี้อีก โอ้โหต้นเดียวรอไปหลายนาทีแล้ว เอาลองเกาะใหม่ โอ้โห มันขยื่นอยู่นะ โอ้โห เหนียวจริงๆ อ้าวลองดูอีกทีหนึ่ง โอ้โห ไม่กระดุกกระดิกเลย อ้าว ขยื่นแล้วขยื่นแล้วขยื่นแล้ว เอาโยกซ้ายโยกขวาเอา อึบ อึบ นี่นี่นี่ มันอ้านะ อึบอีกหน่อยเดียว โอ้โห อ่ะมาดูกันว่ารอบนี้จะล้มไหม อ่ะ ลอยแล้วลอยแล้วได้แล้วได้แล้ว ไขยื่นแล้วนะครับ ไขยื่นแล้วผมว่ารอบนี้ออกแน่ โอ้โหใช้เวลา นานเหลือเกิน นี่รากมันใหญ่ฮะ เราไม่รู้กี่สิบปีเหนียวด้วยแล้วก็ต้นมันยังไม่ตายด้วยนะต้นยังสดๆอยู่เลยฮะ อ้าวเอื้อมาแล้วดึงแล้วฮะ นี่ ล้มสักที โอ้ นี่ผมว่าแล้วต้องมีรากแก้ว รากแหลมๆนี่แหละนี่แหละนี่แหละตัวนี้แหละที่มันยึดทำให้ออกยาก อ่ะล้มแล้วครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยโอ้โหลุ้น แทบเหนื่อยแทนเลย เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ